ตอกต่อยขึ้นมาจับพึ่งแล้ววันนี้ โอ้แก่ตึงพึ่งแล้ว วันนี้วันเสาร์ที่29ขึ้น1ค่ำเดือนหน้าวันแรกแล้ววันนี้ พี่เอกกำลังปีนขึ้นมา ผมตอกต่อยขึ้นมาแล้ว แก่ตึงพึ่ง
นั่นหมึกที่ไหนกันเยอะเดี๋ยว
แบ
ใบกล้วยเริ่มทางบนไม้พุกเดี๋ยว ทางเพศเนี่ยผู้โรงแรมรับนานไหมไม่รับมา ที่ไหนกันใบกล้วยนี่
แต่มันไม่เป็นในนั้นเลยไม่เป็นด้าน
ไอ้หลังหลุนตกแล้วดิ
ว่าน้ำร่าบงแล้วพึ่งรังนี้ก็ อายุประมาณ25 วัน เห็นตั้งแต่วันแรกเลยรังนี้
อายุความนี่
อายุความ25 วัน
วันนี้เลยถึงมีแม่จับนะ
รังก็คอยตอนไว้เอาแต่ว่าน้ำ ก็ได้สักรอบเลย
อันนี้กับที่รถด้วย
มัน ยันอยู่กันดังนี้ ตอกต้อยขึ้นมาเราสัก30 ตัวได้ เดี๋ยวมันหยดเก้า ขึ้นมา บนหยดเก้า เป้บ้านเนาะ
ตัวจริงจุ่มอยู่หน่อย เป็นเลยจ้ะ
แกตึงรังล่ะ พึ่งก็ตกวันแล้ว
ลองเรื่องอะไรนะ
ดีเลย เลยไม่ค่อยเห็นแต่ รังนี้ดอนนัด
นี่ปลาตุ้งใหญ่ว่าอย่างนี้เลย
ฮะ
ปลาตุ้งใหญ่ว่าจริง
ขึ้นได้ไหม
เป็นไรเลย
ตัวก็รังดอนแล้วลาวรังนี้ ดอนก็แต่ว่าไม่กลัวครับ อีกปาดลูกแต่ก็หลังกันจะคิดกันนี่
ได้อะ